ในเรื่องสมเด็จสายวัง สายวังก็คือในวังอ่ะเนี่ย แกะแม่พิมพ์ จนผมมีโอกาสได้เจอเหรียญเฮ้ยนี่ปู่อินถามว่านี่ทำไมปู่อินจะไม่ใช่ปู่อินได้ยังไง ก็เหรียญเนี้ย ยันของข้างหลังคือยันปู่อินวัดโบสถ์ ก็มีการดราม่าอยู่พักหนึ่ง
พระเมาด้วยครับอาจารย์วันนี้มารอพระเมารุ่นๆจากอาจารย์อีก
มี3 องค์
เท่าไหร่ครับพี่
3 องค์เนี้ย ซื้อมา 9,000 นะ 10,000 สลิปโอนตังยังอยู่เลย
9,000เอา 10,000 ครับ 9,000 เอา 10,000 ครับพี่
อ่ะ 10,000ไม่มีใครเอานะ
ยังไม่มีคนปิดครับ
ผมใส่ไข่ปลาเลย ผมใส่ไข่ปลาเลย นี่ โอ้โหนี่
ปูโต๊ะจันลอย
โอ้นี่เป็นไง
ปูโต๊ะโอ้โห องค์เดียวเกินเยอะเลยแบบนี้ แบ่งเท่าไรครับ
โอ้นี่ ปูโต๊ะวัดประดู่ชิมพี
ปิด 5,000 พี่บอก
นี่
ปิด 5,000
อะไรนะจันลอยปูโต๊ะ 5,000
โอ้โห
ไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่
เฮ้ยปูโต๊ะปิด 7,000 องค์เดียวก็คุ้มแล้ว สวัสดีพี่บทเพลงรักครับ 20,000 อัพพี่คมสันบอก
นี่อ่ะมา
แท้ดูง่ายเลยองค์นี้ 5,000 ไม่แบ่งใช่ไหมครับอาจารย์
นี่
อย่าลืมพ่อลุงนะครับรอ
โหพ่อเงินนะเนี่ยหอม ปกโพพ่อเงินแล้วสวย พระผงพ่อเงินเนี่ยคุณใช้ไปเถอะ เอามา
พี่สุพจน์บอกรอพ่อลุง สมเด็จวัดเกตยุคไหนครับอาจารย์ พอเงินสวยพี่จีวิเศษโอ้โห
เพื่อนๆว่ายุคไหนอะ
เหนือหลักล้านเลยนะครับองค์นี้ ยุคแรกเลยครับ
ไม่ เนื้อแบบนี้ถ้าถามผมนะผงน้ำมัน ผมว่าพ่อกวย
พ่อกล้วย
พี่มานะอันเนี้ยเนื้อพ่อกวย
พ่อกล้วยครับพี่ พี่ทวีมาไหมครับวันนี้ FC รอเชียร์
อันนี้พ่อกวยแต่ถ้าให้แบบ สายวังแบบถึงยุคอะคือแบบนี้
โอ้โหเนื้อสุดครับ ทรงช้างสวยครับ สมเด็จ2 นาทีเราปีศูนย์กว่าพระแท้ดูง่าย
ใช่อ้าววันนี้
แล้วก็3 ดวงวันนี้ต้องการประมูลพ่อลุงนะครับพระทรงคุณค่าต้องเก็บให้ได้
เพราะเงินปกโพเพราะเงิน 1,200นี่ 1,200ปกโพเพราะเงินเอา
เอา1,200พี่ปกโพพ่อเงิน ปิด1,200พี่คณาทิพย์ครับ
นี่
พี่คณาทิพย์ได้นะครับ 1,200 บาท
ปกโพเพราะเงินศักดิ์ศรีเพราะเงิน1,000 กว่าบาท อันนี้เป็นเนื้อน้ำมันอะ แบบเข้าใจง่าย
พี่เจฟฟี่บอกสมเด็จสมเด็จ
นี่เนื้อน้ำมันแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ เนี่ยคุณดูดิ
โอเคโอเคโอเค
เม็ดยิบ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 เนื้อน้ำมันแบบ เข้าใจง่ายๆแบบนี้
โอเคโอเค
เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆนะสำหรับพระผงน้ำมันยุคโบราณ จะลอยปู่โต๊ะป่ะ
เนื้อนี้แท้ตาเปล่าเลยรุ่นเก่าเขาเล่นเป็นรุ่นสามทหารเสือ
ครับนี่จันลอยปู่โต๊ะดีกว่านี่
ปิดพอลุง 85,000 พี่พีรพันธ์ถาวร
ขอบคุณมากๆครับเอาจันลอยปู่โต๊ะนาทีเดียว
พิมพ์เริ่มไปแล้วมาแล้วครับเปิดแรก 4,000 บาทเวลาเดินแล้ว
อ้าวเวลาเดินแล้วครับจันลอยปู่โต๊ะ
มาที่ 5,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
นี่เอาอะไรแบบเนี่ยแบบที่เขาเรียกนะ ยอดนิยม
มาที่ 5,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับมาที่ 6,000 บาทแล้ว ดูง่ายดีครับองค์นี
อ๋ออันนี้ประกันให้อันนี้ดูแท้ตาเปล่าครับ
้ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับเนื้อหนึบนุ่มแท้หนึบนุ่มเพื่อนผมเช่ามา 20,000 พี่พรปวเรศ อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าปู่โต๊ะนี่ผงของท่านนี่วิเศษนักแล เท่าไหร่นะ
6,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้พี่ใส่ไปเลยแขวนไปเลย ถ้าปู่โต๊ะราคานี้นะ
มาที่ 6,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้เนี่ยปู่โต๊ะนี่กลัวจะโดนเจ๊กันแท้ๆเนี่ย
มาที่ 7,000 บาทนะครับพี่เอไทม์ มาที่พี่เอไทม์นะครับ 7,000 บาทแล้ว
ปู่โต๊ะแท้ๆเนี่ยแขวนไปเลยครับ
อยู่ที่พี่เอไทม์นะครับ 7,000 บาทถ้วน ขอปิดพอลุง 90,000 ครับอาจารย์ โอ้สักครู่นะครับ
ผมว่าพ่อลุงอ่ะจริงๆต้องเหรียญเป็นล้าน อันนี้ต้องบอกว่า ตอนนี้พระแบบนี้เข้าไปล้างรักกันหมดแล้ว ก็เวลาผมได้มาจากใครผมก็ไม่เคยปล่อยอะไรแพงอยู่แล้วนะ ในเรื่องสมเด็จสายวัง สายวังก็คือในวังอ่ะเนี่ยแกะแม่พิมพ์ มาให้ โอ้โหนี่ โอ้โหเนี่ยชัดเจนหลังปั๊มตราคุด
แบ่งแบ่งแบ่ง ราคาครับอาจารย์
โหหลังปั๊มตราคุดด้วย โอ้ต้องบอกว่า
1 นาทีมา
วันเนี้ยใครที่แบบว่านะ รู้ราคานี่สบายเลย นาทีเดียว
นาทีเดียวเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อ่ะ ผมจัดให้ตามใจเลยนาทีเดียวเอา
มาแล้วครับเปิดแรก 4,500 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 4,500 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 5,500 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 5,500 บาทแล้ว มาที่ 5,800 เนื้อนี้แท้ต้องแต่เห็นแวบๆ
ต้องบอกนะว่าพระสมเด็จสายวังเป็นพระสมเด็จที่มีรอยหนังสือของท่านจำลองมลิกานาวินแล้วเป็นพระที่ตอนเนี้ยเล่นหาง่ายเนื้อเป็นเอกลักษณ์พิมพ์เป็นเอกลักษณ์มีการลงรักเป็นเอกลักษณ์ครับ
ราคาสุดท้าย
มีการลงชาติลงรักเป็นเอกลักษณ์ครับ
พิมพ์ไทยสยามมาที่ 5,800 มาที่ 6,100 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 6,500 บาทแล้วครับ มาที่ 7,000 บาทแล้ว
ใครที่เก็บสายสมเด็จนะคุณเก็บแบบนี้ไปได้เลยตอนนี้ยังทัน
อยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้แล้วนาทีเดียว
มาที่ 7,300 บาทที่พี่ป้าป่าโจ๊กครับ อยู่ที่ 7,300 บาทที่พี่ป้าป่าโจ๊กครับ ปิดที่พี่ป้าป่าโจ๊กนะครับ 7,300 บาท
นี่ เก็บสายสมเด็จสายวังตอนนี้สบายใจ ถ้าอีกเหรียญหนึ่งที่ผมหยิบมาเนี่ย ว้าวว้าวสุดๆว้าวฝุดๆ นี่กายอีก หนึ่งเหรียญที่อยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด อีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด
โอ้ มามามา มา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 
แล้วดูเขาเลี่ยมเก็บสิ นี่ครับ โอ้โหดูกระไหล ก่อน2500มาแล้วปูอิน
สวยจัง
อยากได้ก็ต้องกดหัวใจให้ผมนิด
เปิดแรกมาเวลาเดิน
เนี่ยเหรียญสี่เหลี่ยมปู่อิน นะครับ
สวยจริงครับเหรียญนี้
รู้ไหมว่าลงยามีเหรียญเดียวที่เห็นในประเทศนี้นะอยู่ที่พี่อิดซื้อมาตอนนั้นแสนกว่าบาท มีคนมาขอซื้อแค่500,000แกยังไม่ขายเลย
สวยจริงจัดมาครับโอ้โห
นี่
เหรียญนี้สร้างพร้อมรุ่นแรกไหมครับ
มีเนื้อเงินลงยาต้องพร้อม
โอ้เป็นสแตมป์รุ่นแรกครับพี่
มีเนื้อเงินลงยาต้องพร้อมสมัยก่อนก็เหมือนกันครับคนก็ ไม่คิดว่าเป็นปู่อิน จนผมมีโอกาสได้เจอเหรียญเฮ้ยนี่ปู่อินถามว่านี่ทำไมปู่อินจะไม่ใช่ปู่อินได้ยังไงก็เหรียญเนี้ย ยันของข้างหลังคือยันปู่อินวัดโบสถ์ ก็มีการดราม่าอยู่พักหนึ่งตอนนี้มาไม่มาไม่รู้เหรียญละ20,000นี่ ยังหากันแทบไม่ได้สวยไม่มีแล้วครับ ก็คือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ เหรียญเนี้ย นี่คือเหรียญเนื้อเงินลงยา ตอนนั้นอะพอมีประเด็นดราม่าเนี่ยผมตามซื้อเหรียญนี้เลยเขาลงในเฟซ ผมตามจีบอยู่นานกว่าจะได้มา จบที่ไหนรู้ไหม คือเขาคุ้นชินกับปู่อินหน้านี้ไง เขาคุ้นชินกับปู่อินหน้านี้ ซึ่งหน้าเนี้ยเป็นหน้าเดียวกับใบสาเก ซึ่งเป็นหน้าเดียวกับในรูปท่านอะ เนี่ย เห็นไหมครับ แต่เมื่อหลวงพ่ออยากกลับวัดฉันใดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมีรูปถ่ายซีเปีย
โอ้โหชัดเลย สมัยก่อนมักจะมีหน้าหนุ่มกับหน้าแก่ เหรียญนี้สร้างพร้อมรุ่นแรกใช่ครับ
รูปถ่ายซีเปีย รูปต้นแบบในการแกะเหรียญนี้คือรูปท่านตอนหนุ่มอ่ะจะสร้างก่อนหรือสร้างหลังอ่ะ
ใช่ สาเกถ้ากระไหลเต็มขนาดนี้ต้องโดนเป็นแสนแน่ๆ
นี่ แล้วบอกรูปนี้ใช่ปู่อินไหม ผมจะบอกให้ นี่คือหน้าเหรียญ ในใบอนุโมทนาบัตรของท่าน
โอ้โห ชัดเลย ลงเลยมา
รูปต้นแบบ
รอนานแล้ว
ในการแกะเหรียญนี้คือรูปต้นแบบในใบอนุโมทนาบัตร เล่นพระเล่นตามหลักฐานเนี่ย โหมันไม่ มันอมตะที่สุดแล้วมันมั่นคงที่สุดแล้ว แล้วนี่เขาเขียนดูนะ ตัวพิมพ์โบราณนะกี่บาทกี่บาทกี่บาท ต่อไปปีเถาะปี2482จึงคิดทำงาน ท่านออกใบอนุโมทนาบัตรเพื่อให้คนทำบุญ ว่าเนี่ยปีเถาะปี82อ่ะจึงจะคิดทำงานแล้วคุณดูรูปนี้ดิ ใช้รูปต้นแบบในการแกะเหรียญนี้ไหม
ต้นแบบเดียวกันครับ สร้างพร้อมสาเกจริงๆต้องราคาเท่ากันแล้วชัดเจนที่สุดครับแบบนี้
เพิ่งสมัยก่อนจะไปหาเอกสารแบบนี้มันยากไง
ใช
เนี่ย่ผมซื้อมาด้วยใบเนี้ยนี่ซื้อมาแล้วลงหมดเลยนะว่านี่ผู้เลื่อมใสได้ลงนามท่านด้วยเนี่ยวันไหนอะไรยังไงมีใครเป็นผู้บ้านกำนันรุ่น เนี่ยอาลีกิจผู้ใหญ่ขันสุวรรณประเสริฐนายแส่อันครูโรงเรียนนั้นชัดเจนไหม
น้ำมนต์ชุบชีวิตเหรียญหยุดกระสุน ชัดเจนสุดครับแบบนี้
นี่ครับ พอเวลาเหมือนเพชรรอการเจรไนพอมีหลักฐานแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเหรียญนี้คนตกใจตื่นตัวกระโดดอยากได้เหรียญนี้หมดเพราะจัดเป็นเหรียญปูอินเนี่ย หน้าเดียวกับในใบอนุโมทนาบัตร ใบอนุโมทนาบิพิมพ์ก่อนปี82นะเพราะบอกปี82จะทำโบสถ์ใบนี้ออกพิมพ์มาก่อน
โอ้โหสุดยอด เหรียญแบบโอ้โหอย่างนี้ต้องเลี่ยมทองฝั่งเพชรพี่สวยจัด จัดมาครับอาจารย์ สายตรงโพธารามครับแบบนี้
อ้าว2 นาที
งดงามล้ำค่า มานะครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับ เวลาเดินแล้วสวยจัด มาที่ 10,000 บาทครับ
สวยจริง ต้องบอกว่าสภาพแบบนี้ไม่เห็นแล้วครับ ต้องเรียมพลาสติกสตาร์ฟกันไว้
มาที่ 15,000 บาทแล้ว
แล้วผมจัดว่าเป็นเหรียญทรงนี้เหรียญแรกของประเทศไทยด้วย
มาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่เห็นไหมแล้วหลังยันเดียวกับเหรียญ สี่เหลี่ยมปูอินน่ะอัปปาก้าและเงินลงยาที่หลายๆแสนนะ
อยู่ที่ 17,500 บาทครับ สาเกยังหลักแสนเลยอาจารย์
แล้วแต่เลยครับผมบอกว่าเหรียญนี้ไม่เจอสวยๆแล้ว
มาที่ 18,000 บาทมาที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหลือเวลานาทีหน่อยๆ
อยู่ที่ 19,000 บาทแล้ว ถ้าคนฉลาดเก็บเหรียญนี้ 30,000 ก็ไม่แพงสวย
โหตอนนี้ต้องบอกว่าเหรียญละ 20,000 กว่าบาทนี่2 ปีแล้ว
โอ้โห ราคาสุดท้ายมาที่ 19,500 มาที่ 20,000 บาทมาที่ 20,200 ครับ
เขาลือว่าเหรียญนี้มีเก๊ไอ้ที่ไหนเก๊ไม่รู้แต่แท้ที่เนี่ยถ้าเก๊คืนเพิ่มอีก 50,000
มาที่ 20,200 มาที่ 21,000 บาทครับ
โอ้เราไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
อยู่ที่ 21,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 21,000 บาทแล้ว
โอ้ฮะเท่าไหร่นะแบงค์
21,000 บาทครับ อยู่ที่ 21,100 มาที่ 21,100 ครับโอ้โห
แล้วใส่ด้วย หมดเวลาไปแล้วด้วย
หมดเวลาหมดครับ ปิดที่พี่อ้ำ
ฮะ
ครับ 21,500 บาทสวัสดีพี่อ้ำด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ชายโหสวยจริงพี่
โอ้โห
ยินดีด้วยครับพี่อ้ำแกตัวใหม่อีกเหรียญ
โอ้ ผมคงต้องให้อีกเหรียญละถ้าไม่ให้อีกเหรียญก็ไม่ได้แล้ว
โอ้โห สวยจัดเลยพี่ชุด
เอาพี่ชื่ออะไรนะ
พี่อ้ำ
ไม่ใช่อีกท่านหนึ่ง
พี่สุภวิทย์
อ่ะผมเอาสองราคาเดียวกันอ่ะ 20,000เท่าไหร่นะ
21,500 ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ 21,500 คุณปิดครับ 21,500 บาทครับ
ก็ใครมีเราสามคนอ่ะมีพี่มีผมมีพี่อ้ำอ่ะ
เก็บคนละเหรียญ ก็ไล่เต็มเต็ม
อาจจะสวยน้อยกว่าเหรียญนั้นหน่อย แต่ก็สวยแล้ว
พี่ สุภวิทย์ปิดนะครับ 21,500 บาท อาจารย์ใจถึงสุดๆยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับพี่โอ๊ต
เอาละครับ แคปหน้าจอกันไว้ไหม นี่อ่ะโอเคนะครับ
สมเด็จสามพี่น้อง
ก็จะเป็นผมกลายเป็นผมเหลือเหรียญ ขี้เหร่สุดเลย
ที่สุด สมเด็จสามพี่น้องอันไหน
กลายให้ผมเหลือเหรียญขี้เหร่สุดเลย เอา
สุด มหาราปูสีหลักยอดนิยม
โหนี่ ผมบอกว่าที่สุดจริงอ่ะคือเหรียญพ่อตาดบางวันทองเนื้อเงิน
ในตำนาน
ผมจะบอกให้เนื้อเงิน
พอตัดบางวันทอง
ผมบอกเลยว่านี่เนื้อเงิน ซุปเปอร์สุดแล้ว ไม่มีทองคำครับ
น่าจะหายากสุดในภาคกลางแล้วครับแบบนี้
นี่ ต้องบอกว่า2459เหรียญที่บอกว่าเหรียญบินน่ะปลุกเสกจนเหรียญบินได้อะ
โห ว้าวพอตัดเหนือเงิน
ส่วนมากเจอแต่สำริดใช่ไหม อันนี้เนื้อเงิน
แพงไหมครับ
มันไม่มีคำว่าแพงสำหรับของ100 กว่าปีแบบนี้ แล้วของ100 กว่าปีแบบนี้นะ ที่เป็นของที่ เหลือสภาพไม่เท่ากันนะพระศักดิ์สิทธิ์เขาแขวนจน นะสึกหลากหลายสภาพ แบบนี้
มา
คิดดิเนื้อถ้าจะพูดถึงว่าเหรียญหล่อมึงแม่กองเหรียญหล่อมึงรู้เหมือนหมอตาเนี่ยสำริดนี่ ก็ยังเหรียญเป็นแสนนะ
ใช่
เงินเนี่ยให้คุณเอาสำริดมา20เหรียญก็ไม่เท่าเงินเหรียญเดียว
หายากมากครับเหรียญนี้แท้ครับแท้
เอาว่าเหรียญหล่อปี2459เนื้อเงินในประเทศนี้คุณว่าต้องราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตำนานของแท้หนึ่งเดียวในวงการตำนาน
เพราะทางยังไม่มีหล่อเนื้อเงินเลย
โอ้โหจัดมาครับลุย
ที่มีหล่อเนื้อเงินของพ่อเลยไหมจอบเพราะเงินบางคาร
ใช่
หล่อเพราะห้องเนื้อเงินน่ะ65เป็นล้าน นี่หล่อเพราะตาดเนื้อเงิน 59 ผมบอกไปหมดแล้วนะ
โอ้โห
เอาว่าสร้างกี่เหรียญนะไม่มีใครบอกได้ใครบอกได้ไอ้นั้นบ้า ยกเมฆแต่เอาว่าในชีวิตเนี้ยการเล่นพระที่ผมยี่อยู่มา23ปีนะ ผมเจอไม่ถึง3เหรียญ
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทกี่นาทีครับพี่
ผมเจอไม่ถึง3เหรียญ
มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกเวลาเดินแล้ว
2 นาที
2 นาทีมาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับ
คุณไม่ต้องพูดเลยว่าเหรียญนี้จะราคาเท่าไหร่ไม่มีราคากลางเพราะไม่มีของแต่รู้แค่ว่าเอาเหรียญเนื้อสำริดเหรียญละแสนมา10เหรียญไม่เท่าเนื้อเงินเหรียญเดียวคุยยังไงก็ไม่เท่าเหรียญเงินเหรียญหล่อ2459เนื้อเงินในประเทศนี้ใครทำได้มั้งอะ ที่ทำกันได้ที่เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินก็หลักล้านหมดอะเอา
มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกเวลาเดินแล้วเคยเห็นแถวตลาดล้มหุบแบ่งกันทีเกือบแสนเลยนะครับ
ก็อย่างนั้นอยู่แล้วครับเกินแสนถ้าสวยอะ
มาที่ 12,200 มาที่ 20,000 แล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 20,000 บาทแล้ว
โหเวลาเหลืออีกแค่เท่าไหร่ ไม่ถึง1 นาทีแล้วอะ
ไม่ถึง1 นาทีพี่อยู่ที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 20,000 บาทมา 22,200 มาที่ 25,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
30 วิสุดท้ายแบงค์
อยู่
สนุกแล้วครับคุณพลิกแผ่นดินหนาคุณก็ไม่เจอ
โอ้พี่อยู่ที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้าย ผมว่าหายากสุดแล้วนะครับเพราะตาดเนื้อเงิน ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 27,500 บาทครับ มาที่ 27,500 บาทครับราคาสุดท้าย
ใส่ไปถึงได้ 4-5 หมื่นอ่ะ
มาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ 60,000 ยังไม่แพงครับเหรียญนี
ไม่มีราคากลางกับเหรียญพ่อตาดเนื้อเงิน
้ มาที่ 28,000 บาทแล้วโอ้โหเวลาหมดเวลาครับ
ไปไม่เป็นแล้วผม
โอ้สุดจริง
ใช้คำว่าโคตรงงอ่ะ แล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
พี่พรปวเรศนะครับ 28,500 บาท พี่ละพันมา 285 ไม่ทันครับ
อยากให้ดูหน้าผมจัง ถ้าพอตาดเหรียญนี้ราคานี้อยากให้คุณดูหน้าผมจังว่า หือหือ หือหือหือ เนื้อเหรียญหล่อเนื้อเงิน ปี59มีหลวงพ่ออะไรในประเทศนี้หล่อได้บ้าง
พี่พรเล่ได้นะครับรายการนี้กดโอเคโอเคโอเคมาแล้ว
อ่ะพอรายการสุดท้าย